ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาเฮ็ดหมูแดดเดียวค่ะเนี่ยยายจิ๋มซื้อสันคอมากิโลหนึ่งค่ะพี่น้อง นะคะ ล้างแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเฮามาหั่นกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มพาเฮ็ดหมูแดดเดียวค่ะ เดี๋ยวมาหั่นกันก่อนค่ะ หั่นหมู ใส่สันคอมันสินุ่มเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อสันคอมันนะค่ะ นี่ค่ะ มันก็สิมีมันแทรกจักหน่อย นี่ค่ะ เนี่ยนุ่มค่ะ ถ้าเราใส่เป็นสะโพกมันก็สิ มีตั้งแต่เนื้อล้วนๆค่ะพี่น้อง มันก็สิบ่ บ่ค่อยนุ่มดีปานใด แต่ก็เฮ็ดได้คือกันค่ะ แล้วแต่ผู้มักค่ะ แต่ยายจิ๋มนี่ ค่ะถ้าเฮ็ด หมูแดดเดียวหรือว่าย่างสิเป็นเนื้อสันคอมันค่ะพี่น้อง นะคะ เอามาเฮ็ดเป็นเส้นก่อนค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินก็แซ่บเฮ็ดขายก็ได้เด้อค่ะ สูตรยายจิ๋ม นะคะ ประมาณเส้นหนึ่งอ่ะพี่น้อง นะคะ สูตรยายจิ๋มนี่แซ่บ ค่ะพี่น้องยายจิ๋มหั่นแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง น่ะหั่นแล้วแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาปรุงกันค่ะพี่น้องค่ะ อ๋อ ยายจิ๋มลืม ตำอันนี้ก่อนค่ะ ตำกระเทียม กระเทียมหากผักชีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาปรุงค่ะ หากผักชีค่ะ มันจะได้หอมๆค่ะพี่น้อง เม็ดพริกไทยค่ะ เราใส่พริกไทยเม็ดมันสิมันสิหอมกว่าพริกไทยป่นค่ะพี่น้อง อ่าตำให้มันแหลกค่ะ
ยายวันนี้ยายทำอะไรอ่ะ
อ่ากระเทียมลงไปค่ะพี่น้อง คุณยายกำลังหมักหมูค่ะ หมูแดดเดียวให้ท่านผู้ชมเอาไปทำดูค่ะ ตำเครื่องให้มันแหลกกันค่ะพี่น้อง หอมหากผักชี หอมพริกไทยค่ะพี่น้อง กระเทียม อ่าแหลกแล้ว อ่า ขวัดลงไปค่ะ นะคะ อ้าว มาปรุงกัน ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ชูรสค่ะ หมูกิโลหนึ่งเด้อพี่น้อง ก็สิใส่เครื่องปรุงหลายเติบ น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ช้อนครึ่ง ซีอิ๊วขาว ช้อนหนึ่งค่ะ อ่ะ งาขาวค่ะพี่น้อง ประมาณช้อน ช้อนโต๊ะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาคลุกเข้าใส่กันค่ะพี่น้อง อันนี้แม่น้ำตาล อ้าว คลุกเข้าใส่กัน หอมแล้วครับ หลานบอกว่าหอมแล้วค่ะ <laughs> ยังบ่ทันได้ตากอยู่หลานหอมเลยทาค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มก็สิคลุกเข้าใส่กันประมาณสิบห้านาทีค่ะพี่น้อง ค่ะ คลุกแล้วล่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิเก็บใส่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาตากกันค่ะ มาตากหมูแดดเดียวกันค่ะพี่น้อง นะคะ ตากหมูแดดเดียวค่ะ อืม ยายจิ๋มเอาถุงเอาถุงสวมมือค่ะพี่น้อง <laughs> ตากไว้ถ้าทอดค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เดี๋ยวเอาไปตากกันค่ะพี่น้อง เนี่ยหมูแห้งแล้วค่ะเดี๋ยวยายจิ๋มก็สิเก็บใส่ กล่องใส่ตู้เย็นค่ะนี่ค่ะ แห้งแล้วค่ะพี่น้อง อ่า เฮ็ดกินกะแซ่บเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินกะแซ่บเฮ็ดขายกะได้ค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มบอกเมิดเลยสูตร อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ